โอ้โหนี่ตัดเสิร์ฟสวย ใช่1-2เฮ้ยได้อยู่เน็ตช่วยไว้ เอาลงเลยโอ้โห มอมาทุกคืน นี่โอ้โห เอาลงเรื่อยๆฮะนี่พี่พีทปั้นให้ เอ้ยมายังมาอีกโอ้ยระวัง ทำไมเมื่อกี้ ได้อยู่ ชนดี สุดยอด <laughs> ชีวิต โอ้ยเกี่ยวลง ชอบครับ เอาลงโอ้ย โอ้โหป้ายสวย อุ้ย รอบนี้ถ้าใครเข้ามา การันตีได้ถ้วยแล้วครับ 7-6 วงกำลังศึกษาเกม โอ้โหพี่พีท จิตใจ โอ้ยมาครับ9แล้ว ออกไป10แล้ว บุกมาเข้ามืออย่างนี้เอาเลยเรียบร้อย ยังมาอุ้ยเลี้ยวสวย เอาลงบ้าง เอาลงบ้างพี่พีท ช่วยโอ้ เสิร์ฟดีฝั่งนู้นโอ้ยงงครับ ใช่ ไม่ข้าม สีครับ ออกไหม ระวังอย่าพุ่งหมด 14-11 ช่วงนี้เป็นเวลานอนหรือเปล่า ดันดีเหลือเกินโอ้โห 16-12 แล้วครับเมื่อกี้ไม่ชัวร์ลูกลงไหม17-12 แล้วครับแต้มไหล โหดันดีเอาแล้วครับ ตีขัดไปก่อน เอาแล้วอุ้ย คอยไฟ โดนไหมนี่ มาไหมเอ้ยยังมา โอ้ยเกี่ยวไม่ติดครับ19-13ไปเรื่อยๆ ใช่พี่พีทแก้ลูกดีมากๆ ใช่ เสียเปรียบปุ๊บสามารถ reset ใหม่ได้ครับเอ้ยเอ้ยลงด้วย โอ้โห มิสแกรนด์ของผม20แล้วครับเซตแรก อะไรก็เข้าทางเราไปหมดครับตอนนี้ ปิดเลยแล้วกัน หมาอุ้ยมีเน็ตเหมือนกัน โอ้ยลง ชี้นำไม่ได้ 14-20ยังไงเซตนี้เราไม่น่า เอ้ยเอาลงได้อยู่ ช่วยกันดีครับ โอ้ย ปัดสวยจริงๆโอ้โหปิดเซตไปอย่างสวยงามครับอูพีท ยกมา ลูกตบ รับสบาย มาดีดได้ครับ โอ้ย เอาลงคืนบ้าง โอ้ยเกี่ยวไม่ติดครับโดนไปแล้วครับ2 เท่าตอนนี้ 3-5รับสบาย โอ้ยโอ้โหเขามารอแล้วเมื่อกี้ โชคดีครับเขาติดไปเอง ยังไม่ห่างครับ มีวิ่งขึ้นมาดักครับพี่พีท เอาแล้วครึ่งคอร์ต มาไปถึงไหมเอาแล้วโอ้ยออกไปเองอีกครับกดไม่ลงสี เอาคืนนี่เต็มเต็มเอว ฮะ โอ้ดีสวยงามครับลูกนี้ไม่ออกแล้ว6-10 เปลี่ยนเซิร์ฟ โอ้โหเลี้ยวดิ โอ้ยังเหนียวมาอีกโอ้ย ยังมา เป็นของเราครับลูกนี้9-18 วางดีโอ้ยยังถึงอีก โอ้โหยังมาเอาแล้วครับโอ้โห ลูกนี้เปิดได้สวยครับ พีทโอ้ย พี่พีทช่วยซับหน่อย เอาละได้โอ้ยพลาดไปเองเหมือนกันครับผลที่แมนยูชนะแล้วนะครับยังมีทีมรักที่พ่ายแพ้ไปเมื่อวานด้วย เอาละครับดูต่อ วางดี เอา ยังไง อย่าชนกัน มัวแต่มองลูกข้างบนครับ เอาลงเลย โอ้โห เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ โอ้ยทำไมต้องหนักครับ เราเน้นตีสวยงาม มาง่ายๆครับ พี่พีทยกมา กระชากมา โอ้โหเข้ากลางสวย กลาง เอา ตบได้ตบไป เอาลงคืนบ้างโอ้ถึงอยู่ ชนได้ โหยสุดยอด โอ้วางสวยมาก 5-2แล้วครับตอนนี้นำ3แต้ม ยกไปเหมือนเดิมเอาเยอะ โอ้ยังได้อีก โอ้โหเขากลับมาทัน ขาไวจริงๆยกมา โอ้ยยังได้อู ยังมาเหมือนกัน โอ้ย จะยกเลี้ยวไปครับ ถึงกันหมดเลยอ่ะสุดยอด มันครับมัน ลงสวยงามครับลูกนี้ เขาสามเหลี่ยมเลย6-3ลูกตบเรา ไม่ขนามือ โอ้โหพี่พีทสุดยอด ตบขัดไปก่อนครับยกมาไม่ดีเราก็ทุบให้ตายครับ เอาลงแล้ว โอ้ยแก๊กแก๊กยังมาพี่พีท โอ้ถึง แบ็กมา เอาลงคืนบ้าง สลับกันหมุน ดีนี่วางสวย โอ้โหกระชากดี เอายังไง วัดแรงแล้ว นี่ เลี้ยวเหรอ โอ้ยเอาละครับสองก็ยกไม่ไหวฮะ ก็เหนื่อยเป็นเหมือนกัน 8-4ยืนดักเลยครับ 9-4ครับเอาละครับตุนไว้ตุนไว้ สวยครับลูกนี้โอ้โห กระตุกข้อมือดิดหลบไป เชียร์ฝั่งนู้น ขอข้างๆด้วย เอาแล้วอูเอาลงนี่ยังแรงเหลือพลังข้าวต้ม เซต3สวยมากลูกนี้เอาลงเยี่ยมเลย 12-6พี่พีท ตี โอ้ช่วยยก ดักเลยฮะ อุ้ยรีบเอาลงครับออกไปเอง เอาไล่มาแล้ว83ฝั่งนี้เดี๋ยวเราก็ต้องลงยันเหมือนกัน <laughs> โอ้โหเน็ต ขอเน็ตแบบนี้อีกครับ15แล้วครับ โหยังเกี่ยวทัน สุดยอดครับตอนนี้แต้มไหลแล้ว 16-8 สวยจริงๆ โอ้โห ปาดแบบนี้เขาไม่ทันแน่นอน เฮ้ย 17 ใช่ไหม 17 ครับ อุ้ยเหนียว โอ้ยดักถูกอีก โอ้ ดักดีมากๆ ครับ 19-9
อ๋อ เมื่อกี้เปิ้ลกับแม็กผ่านโจ
อุ้ย
จริงเหรอ แดงกับ
อุ้ยดีนะ อยากมาอีก โอ้ย สุดยอดครับ โอ้โหย แม่นคมจริงๆ ครับ สติดีมากๆ ครับ นี้แต้มกระจายครับ จบเกม สุดยอด ได้รับถ้วยแล้วครับ PG เรา โอ้ย งานนี้เราได้จากมือสูง โอ้โห มือล่าง มือล่างงานนี้ไม่รอดครับ
ความหวังเดียวของหมู่บ้าน
เอ้ เก่งมากๆ ครับทุกคน
เดี๋ยวพี่ขอตัวก่อน
ขอบคุณครับพี่โอ
ครับ ขอบคุณ
เก่งมาก สุดยอดครับ คุณแม่ของเราวันนี้ได้รับถ้วยเรียบร้อยแล้วนะครับผม สมมงมิสแกรนด์นะฮะ แกรนด์แคนยอน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรอรับชมกันแมตช์ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ